มาบอสตัวที่ 8 มาแล้วเราจะมาดูกันว่า Skull Tyrant มี skill อะไรบ้าง ก่อนที่เราจะมาเจอกับ Skull Tyrant เราจะต้องมี skill ไต่กำแพงเพื่อเปิดเส้นทางก่อน และ Skull Tyrant ยังเป็นบอส quest The Terrible Tyrant ด้วย skill ที่ 1 ท่าพุ่งชน ก่อนที่ Skull Tyrant จะพุ่งชนเราจะสังเกตได้ว่ามันจะถอยหลังเล็กน้อยก่อนที่จะวิ่งชน ใช้จังหวะนี้เตรียมตัวกระโดดหลบทำให้เราหลีกเลี่ยงการโจมตีได้ง่ายมาก skill ที่ 2 แหกปากตะโกนก่อนกระโดดลงพื้น 3 ครั้งเพื่อสร้างแรงสั่นสะเทือนทำให้มีหินตกลงมาจากเพดาน Skull Tyrant มีค่า HP อยู่ที่ 250 หน่วย เป็นบอสที่ค่อนข้างอ่อนแอ แต่เป็นส่วนสำคัญในการผ่าน quest The Terrible Tyrant skill ที่ 3 กระโดดไปข้างหน้าลงพื้นและบางครั้งจะ combo ด้วยท่าพุ่งชน รูปแบบการโจมตี Skull Tyrant จะได้รับความเสียหายจากด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ใต้ท้องเท่านั้น การโจมตีส่วนบนจะถูกป้องกันไม่สามารถกระโดดโจมตีจากด้านบนได้ เมื่อ Skull Tyrant ใช้ท่าพุ่งชนจะมีจังหวะหยุดสั้นๆ ใช้โอกาสนี้ในการโจมตี ก่อนที่ Tyrant จะกระโดดทับเรา มันจะเล็งตำแหน่งที่เราเคยยืนไว้ พอมันกระแทกพื้นแล้วชะงัก เราสามารถเข้าไปโจมตีได้ 1-2 ครั้ง การโจมตี Skull Tyrant ตอนที่มันแหกปากและกระโดด3ครั้งถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าโจมตี การต่อสู้ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับว่าเราเก่งกาจแค่ไหน การฝึกฝนของเรามากน้อยแค่ไหนในการผ่านอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้า ทุกครั้งที่เราผ่านบอสมาได้ มันไม่ใช่แค่ชัยชนะในเกม แต่มันคือความรู้สึกถึงความพยายามของเรา หลังจากที่เราเอาชนะบอสได้แล้ว เราจะได้ไอเทมมาหนึ่งชิ้นคือ Cloud Fragment เอาไปส่งที่ White Board ในเมือง Bone Bottom บอสตัวที่ 8 ก็จบกันไปแล้วครับ บอสตัวนี้ค่อนข้างง่ายมาก ตัวที่ 9 จะเป็นตัวอะไรก็กดติดตามไว้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ